อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 มกราคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 27 มกราคมครับ วันนี้ข่าวแรกผมขอเริ่มต้นที่เรื่องของเจสซี่ลินการ์ดกันต่อนะครับ กับประเด็นที่ว่าเขากับนิวคาสเซิลน่าจะได้ลงเอยกันหรือเปล่าครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ โดยเรามาเริ่มกันที่ข่าวจากร็อบดอสันนักข่าวของ ESPN กันก่อนนะครับ โดยทางร็อบดอสันนะระบุว่าในข้อเสนอการยืมตัวของนิวคาสเซิลรอบนี้ครับแมนยูไนเต็ดอยากจะได้ค่าธรรมเนียมการยืมตัวอยู่ที่ราว 2.5 ล้านปอนด์แต่ว่ามันไม่เท่านี้ครับ เนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดนะเรียกร้องอีกราว 12.5 ล้านปอนด์ครับ หากว่าลินการ์ดสามารถพานิวคาสเซิลรอดพ้นจากการตกชั้นในซีซั่นนี้ได้สำเร็จ ซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยยังคงคิดหนักอยู่ว่าจะยืมตัวดีหรือไม่ครับ เพราะว่าหากทัพสาลิกาดงรอดพ้นจากการตกชั้นซีซั่นนี้ได้สำเร็จนะครับแพ็กเกจการยืมตัวลินการ์ดในรอบนี้แค่จำนวน 6 เดือนเท่านั้น ก็จะสูงถึง 15 ล้านปอนด์เลยครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่อีกสื่อของอังกฤษก็คือ Daily Mail ได้ออกมารายงานข่าวไปเมื่อวานนี้ว่าดีลระหว่างลินการ์ดกับนิวคาสเซิลเนี่ยมันจบลงไปแล้ว แต่ถ้าว่าร็อบดอสันครับเผยว่าดีลนี้ยังไม่จบนะครับนิวคาสเซิลยังคงสนใจและเดินหน้าจะยืมตัวลินการ์ดให้ได้อยู่ แต่ก็ยังคงติดที่เรื่องรายละเอียดกับทางทัพปีศาจแดงนี่แหละครับที่ยังคงมีปัญหา ส่วนตัวนักเตะก็คือลินการ์ดในตอนนี้นะครับเขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจแล้วครับว่า การยืมตัวไปยังนิวคาสเซิลในตลาดรอบนี้จะเสร็จสิ้นทัน deadline ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้หรือไม่ครับ เรามาต่อที่อัปเดตจากทางเจมี่แจ็กสันนักข่าวจากเดอะการ์เดียนกันบ้างนะครับในดีลของเจสซี่ลินการ์ดกับนิวคาสเซิลโดยทางเจมี่แจ็กสันครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดนะได้ตั้งค่าตัวของเจสซี่ลินการ์ดไว้ที่ราว 50 ล้านปอนด์เลยครับ ด้วยเหตุนี้เองทำให้แมนยูไนเต็ดนะจึงคิดว่าโบนัสการยืมตัวหากว่านิวคาสเซิลรอดพ้นการตกชั้นในซีซั่นนี้ได้สำเร็จจำนวนเงินแค่ 12 ล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลจะต้องจ่ายให้กับแมนยูไนเต็ดหากว่ารอดตกชั้นน่ะมันคุ้มค่าที่ทัพสาลิกาดงจะต้องจ่ายอย่างแน่นอนครับ มาต่อที่อัปเดตจากทาง Daily Mail กับเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดกันบ้างนะครับ โดยคริสวิลเลอร์นะครับเผยว่าหากลินการ์ดไม่ได้ย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ เขาก็ต้องการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดอยู่ดีครับแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยตอนนี้นะครับมีถึง 5 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนใจจะดึงตัวลินการ์ดไปร่วมทัพ ประกอบไปด้วยสเปอร์ เวสต์แฮม เลสเตอร์ เอเวอร์ตัน และก็เบอร์ลี่ที่แสดงความสนใจอยู่ในตอนนี้นะครับ และนอกจากนี้ครับแหล่งข่าวของ Daily Mail นะครับก็เผยเพิ่มเติมว่า ในตอนนี้เจสซี่ลินการ์ดรู้ดีครับว่าถึงแม้เขาจะทำงานหนักไปแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่ได้ลงสนามครับ เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของราฟ รังนิก เรามาที่ข่าวต่อไปกับเจ้าหนูฮันนิบาลเมดบรีนะครับ วันนี้มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News ออกมาระบุว่า หลังจากที่เจ้าหนูตัวเทพวัย 19 ปีรายนี้ครับ ช่วยทีมชาติตุนิเซียในศึกแอฟริกันเนชั่นครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับแมนยูไนเต็ดก็พร้อมดันเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันที ซึ่งบรรดาสตาฟโค้ชของทัพปีศาจแดงนะครับต่างก็ทราบดีอยู่แล้วว่านักเตะรายนี้นะมีพรสวรรค์สูงมากแค่ไหนและกับทีมเยาวชนหรือว่าทีมสำรองนะก็คงไม่เพียงพอกับความสามารถของเขาแล้วครับ ส่วนในรายของฮันนิบาลเองนะครับเขาก็หวังว่าหลังจากที่กลับมาจากศึกแอฟริกันเนชั่นครับเขาจะถูกโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวเหมือนที่สโมสรได้พูดเอาไว้ก่อนหน้าซึ่งตัวฮันนิบาลนะครับก็มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์กับเลอปารีเซียนสื่อของฝรั่งเศสถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าเมื่อผมเสร็จภารกิจกับทีมชาติและกลับมายังที่สโมสรแมนยูไนเต็ดเราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่และหากว่าผมสามารถหาตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือผมจะพยายามทำงานหนักต่อไปซ้อมหนักต่อไปเพื่อทีม สำหรับในรายของฮันนิบาลเมดบลีนะครับก็มีโอกาสสูงมากทีเดียวที่ราฟรังนิกจะดันเขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวในช่วงนี้เลยครับยิ่งหากว่าสโมสรนาสามารถปล่อยทั้งดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือว่าเจสซี่ลินการ์ดออกจากทีมได้สำเร็จเราก็น่าจะได้เห็นฝีเท้าของเจ้าหนูพรสวรรค์สูงรายนี้กับทีมชุดใหญ่มากขึ้นตามไปด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะตัวดอนนี่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับคริสตัลพาเลสและจากรายงานล่าสุดจาก Evening Standard สื่อของอังกฤษนะครับออกมาเผยว่าตามจริงแล้วแมนยูไนเต็ดนะไม่มีความคิดจะปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสัญญายืมตัวหรือว่าขายขาดก็ตามในช่วงตลาดมกราคมนี้แต่ถ้าว่าตัวนักเตะครับมีความต้องการจะย้ายออกจากทีมทำให้ทางทัพปีศาจแดงนะครับอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปเล่นแบบยืมตัวก่อนในช่วงตลาดมกราคมนี้และรอให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าสุดท้ายแล้วจะเก็บดอนนี่ฟันเดอร์เบกไว้กับทีมต่อหรือไม่ครับ สำหรับคริสตัลพาเลสนะครับณตอนนี้ก็เปิดโต๊ะเจรจากับทางทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดีลการยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทัพแต่จนถึงตอนนี้ครับทางแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะปล่อยเขาแบบยืมตัวหรือไม่ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเจ้าหนูฟากุนโดเปลลิสตี้นะครับวันนี้อดีตกองหน้าทัพปีศาจแดงและก็รุ่นพี่ร่วมชาติของเปลลิสตี้ก็คือดิเอโกฟอร์ลันนะครับได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่ารุ่นน้องรายนี้ครับจะสามารถทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าการปล่อยยืมตัวไปที่อาราเบสในศึกลาลิกาสเปนจะไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันมากนักจนมีข่าวว่าอาจถูกส่งตัวกลับมายังสโมสรก็ตามโดยดิเอโกฟอร์ลันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมคิดว่าเขาปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะกับการมาเล่นที่ยุโรปครั้งแรกตอนที่สโมสรติดต่อผมมาเพื่อคุยเรื่องของเขาผมบอกไปหมดทุกอย่างเลยเขาเป็นนักเตะที่เพียบพร้อมไปด้วยศักยภาพคุณภาพความสามารถความเร็วและเขาก็ยังเด็กอยู่ด้วยแต่แน่นอนคุณรู้ว่ามันไม่ง่ายอยู่แล้วล่ะเมื่อคุณต้องย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมมองว่าการยืมตัวที่อาราเบสนะเป็นเรื่องดีเลยนะและเขาก็มีโอกาสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเช่นกันผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาเลยล่ะเขายังเติบโตขึ้นได้อีกดังนั้นผมมั่นใจว่าเขาจะมีโอกาสได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน สำหรับฟากุนโด เปลิสตีนะครับณตอนนี้เขาก็มีอายุครบ 20 ปีแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็ย้ายจากเพยารอมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัวราว 7.7 ล้านปอนด์เมื่อราว 18 เดือนก่อนครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของดิโอโก ดาโลนะครับเดี๋ยววันนี้ครับพอล โรบินสันอดีตนายทวารของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมากล่าวชมผลงานของดาโลว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากครับจนสามารถมัดใจราฟ รังนิกได้สำเร็จโดยพอล โรบินสันนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า ตอนนี้สำหรับดิโอโก ดาโลกำลังมีออร่าเลยล่ะเขาแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมมาหลายสัปดาห์แล้วถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะมีผลงานขึ้นขึ้นลงลงแต่สำหรับดิโอโก ดาโลนะผมมองว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาในตอนนี้เลยล่ะเขายกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้อย่างเยอะมากภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ราฟ รังนิกเขากลายเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรซึ่งต่างจากแต่ก่อนมาก มันทำให้คุณสงสัยได้เลยว่าทำไมในตอนนั้นโอเล่ กุนนาร์ โซชาถึงไม่ค่อยชอบใช้งานเขามากนักนะ สำหรับดิโอโก ดาโลนะครับในซีซั่นนี้ก็มีโอกาสลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดไปมากถึง 16 เกมแล้วครับถึงแม้ว่ายังไม่สามารถทำแอสซิสต์หรือว่ายิงประตูได้ก็ตามครับ เรามาที่ข่าวสุดท้ายของเช้าวันนี้กับการจัดทีมของเดอะซันสื่อของอังกฤษนะครับกับผู้เล่น 11 ตำแหน่งที่มีผลงานดีที่สุดตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาครับซึ่งก็มีนักเตะของแมนยูไนเต็ดถึง 2 คนนะครับที่ติดทีมดังกล่าวเข้ามาก็คือบรูโน่ fernandes และก็ดาบิด เดเคอาครับโดยรายชื่อทีมยอดเยี่ยมของเดอะซันนะครับประกอบไปด้วยนายทวารดาบิด เดเคอา กองหลังมีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนของลิเวอร์พูลโมฮัมเหม็ด ซาลิซูของเซาท์แฮมป์ตันเจมส์ ทากอฟกี้ของเบิร์นลีย์และก็ชูอัลกานเซโลของแมนซิตี้ครับกองกลางมีคริสเตียน นอร์การ์ดของเบรนท์ฟอร์ดบรูโน่ fernandes ของแมนยูไนเต็ดอาลัน แซงแม็กซิแมงของนิวคาสเซิลส่วนกองหน้านะครับก็มีโมซาลาของลิเวอร์พูลแม็กซ์เวลล์ คอร์เนตของเบิร์นลีย์แล้วก็อีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม